มีที่ไหนที่ให้คุณซื้อรถจักรยานยนต์ที่สามารถถ่ายรูปได้ ฟัง เอ็ม พี สาม ได้ คุยกับแฟนก็ได้ มีซี่ที่นำสินทุกสาขาไง วันนี้ถึง สิบห้า เมษายนนี้ ให้คุณซื้อรถจักรยานยนต์ Honda Yamaha รับฟรี โทรศัพท์มือถือเทเลโก ที่ให้คุณถ่ายรูปได้ ฟัง เอ็ม พี สาม ได้ คุยกับแฟนก็ได้ สีสันสุดชิคโปรโมชั่นหมดเขต สิบห้า เมษายนนี้ สอบถามรายละเอียดที่น้ำสินน้องแค่ ศูนย์ สาม หก สาม เจ็ด หนึ่ง หก สอง สอง หินกอง ศูนย์ สาม หก สาม ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง ห้า วิหารแดง ศูนย์ สาม หก สอง เจ็ด เจ็ด สอง แปด ศูนย์ แกงคอย ศูนย์ สาม หก สอง ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม สี่สิบ ปีบริษัทน้ำสินห่วงใยผูกพันเหมือนคนในครอบครัว